สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ราศีกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดฟ้าส่องดาวนะครับ คลิปนี้ EP นี้ก็ยังอยู่กันกับคำพยากรณ์ประจำเดือนนะ ก็ยังคงเป็นของเดือนสิงหาคมกันอยู่นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีกันนะครับ หรือว่าหากท่านไหนที่ อาจจะยังไม่ทราบเวลาเกิดของตัวเองที่แน่นอนนะ หรือว่ายังหาลัคนาจุดเกิดของตัวเองยังไม่ได้ นะครับ ก็ขอให้ใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 17 กันยายนนะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมโดยประมาณนะ ช่วงเวลาดังกล่าวก็คือช่วงเวลาของคนราศีกันนั่นเอง นะครับ ก็สามารถที่จะ เอามาใช้อ้างอิงดูร่วมกันได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของคำพยากรณ์ประจำเดือนกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับชาวกันในเดือนสิงหาคมนั้นนะครับ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินและก็ความสำเร็จดาวสุภะความมีชื่อเสียงมีหน้าตาทางสังคมนั้น ก็จะมีการพักองศาถอยหลังนะ แต่ก็เป็นการถอยกลับไปเป็นทั้งราชาโชคแล้วก็อุดมนระเกณฑ์อยู่ในเรือนราบนะครับในช่วงปลายเดือนก็คือ 27 สิงหาคม ส่วนดาววาสนาก็คือพระพุธแล้วก็เป็นดาวการงานด้วยนั้น ท่านจะเดินหน้าเข้ามาเป็นทั้งมหาจักรแล้วก็ราชาโชคด้วยอยู่ในเรือนวินาศนะครับ หรือก็คือเป็นเรือนที่ มีความหมายเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของ ไม่คาดฝันนะนึกไม่ถึงนะครับ ในขณะที่ พระอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศเองก็จะเดินเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีร่วมเรือนอยู่ในบ้านของตัวเองด้วย ก็คือในเรือนวินาศนั่นแหละนะครับ ในช่วงประมาณ เลยกลางเดือนไปแล้วหรือประมาณวันที่ 18 สิงหาคมนั่นเองนะครับ ส่วนพระอังคารเจ้าเรือนสาชะแล้วก็มรณะนั้น ก็เช่นเดียวกับพระอาทิตย์นะครับ ก็คือเลยกลางเดือนไปแล้วเนี่ยประมาณวันที่ 18 สิงหาคม ท่านก็จะเดินหน้าไปเป็นมหาจักร ก็ทับอยู่ที่ตัวที่จุดกำเนิดของชาวกันนะครับ ผมก็กำลังจะบอกกับชาวกันว่าสิงหาคมนั้นสำหรับชาวกันนะ มีดวงที่จะได้เป็นเศรษฐีนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้มั่งได้มี ใครจะขวางก็ไม่ได้ ใครจะฉุดก็ไม่อยู่หรอกครับ ถึงแม้ว่าความสำเร็จในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะไปกองเอาอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ตามแต่นะครับ ครึ่งเดือนแรกนั้นอาจจะมีอุปสรรคมีศัตรูเข้ามาเบียดเบียนอยู่เหมือนกันนะครับ มันเหมือนกับครึ่งเดือนแรกนั้น อาจจะเกิดพลาดท่าเสียทีเสียเปรียบไปเยอะอยู่นะ แต่พอเข้าครึ่งเดือนหลังไปแล้วโอกาสที่คิดว่ามันพลาดไปแล้วเนี่ยมันจะหวนกลับมากันอีกครั้งหนึ่งหรือว่ามีโชคชะตาที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งเก่าๆกับของเดิมๆที่ตัวคุณเองเคยคุ้นชินเคยถนัดเป็นอย่างดี คือชาวกันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่มีนาคมต้นปีมาเลยนะ พระเสาร์เจ้าเรือนปุตตาเนี่ยท่านเดินเข้าไปเป็นอรินะครับ การจะริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเหลือเกิน คือพระเสาร์เนี่ยท่านไปอยู่ในเรือนเพื่อนหรือก็คือเรือนของพระราหูนะครับ พระเสาร์กับพระราหูท่านก็เป็นเพื่อนรักกัน โอกาสนะมันมีเข้ามาแหละช่วงแรกๆมันก็ดูเหมือนทำแล้วจะไปได้ดีแหละ แต่พอทำไปทำไปแล้วมันก็เริ่มที่จะมีอุปสรรคเข้ามามีความยุ่งยากเข้ามาให้ทุกอกทุกใจหนักอกหนักใจแล้วก็คิดมาก เพราะว่าพระเสาร์เข้าอรินะครับ แต่ว่า มันก็มีแต่อยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อดาวปุตตาก็คือพระเสาร์เนี่ยมาอยู่ในเรือนอริ ส่วนดาวอริก็ไปเป็นเทวีโชคอยู่ที่เรือนมรณะก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งก็เป็นดาวปัตตานีนี่แหละนะครับ ก็เป็นราชาโชคร่วมเรือนกันอยู่ในเรือนมรณะกับดาวอริ แล้วก็เรียงลงมาที่เรือนการเงินนะครับ ถ้าหากเป็นการหันกลับไปทำอะไรที่มันเป็นความถนัดของตัวเองนะครับ หรือว่า งานที่คุณมีประสบการณ์ คุณมีความคุ้นชินคุ้นเคยทำมาก่อน ไม่ว่าจะ เป็นช่วงก่อนหน้านี้จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามแต่ที่ทำให้คุณนั้น ได้ละทิ้งไปหรือว่าเลิกทำไป อาจจะมีทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าก็ตาม หากทางเรื่องนั้นมันถึงทางตันให้ลองหันกลับไปมองอาชีพเดิมๆของตัวเองดูนะครับ หรือไม่ก็เอาความรู้ที่มีเอาประสบการณ์ที่เคยผ่านมาเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับอาชีพปัจจุบันที่ทำอยู่นี่แหละนะครับ หยิบจับเอามาปรับปรุงเอามาทำเสริมก็ได้นะหรือจะขยับขยายทำ แตกแยกสาขาแขนงออกไปเพื่อที่จะให้มันเกิดรายรับ เกิดผลประกอบการที่มันงอกเงยเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณมากๆเลยล่ะ หรือถ้าใคร ที่อยู่ในต่างประเทศนะที่ทำงานต่างประเทศในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ งานหนักงานมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับ มันมีความจุกจิกใจ มีความกดดันเข้ามาจากหลายๆด้าน แต่ก็ขอให้อดทนนะครับ ถึงยังไงมันก็ยังได้อยู่ เดี๋ยวเลยสักกลางๆเดือนไปแล้วก็จะเริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นนะ คือ คนกันเนี่ยปีนี้ดาวปุตตะเข้าอริแถมก็มีดาวพฤหัสนะครับ ซึ่งก็เป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้าสู่เรือนมรณะอีกเป็นพินทุบาทนะครับ เจอขัดทุกดอกเจอตอทุกทางเลย ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนอะไร ต้องยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองต้องพึ่งพาความสามารถของตัวเองเป็นหลัก เหนื่อยละครับ แต่ว่าสิงหาคมนะ ดาวการเงินท่านก็ถอยกลับไปเป็นราชาโชคอยู่กับ ดาวพระเกตในเรือนราบ แต้มบุญยังทำงานอยู่นะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ เดือดร้อนแค่ไหนก็จะผ่านพ้นเจอใส่ร้ายเจอคำครหา ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปทำอะไรคุณไม่ได้เลย พระเสาร์เล็งกับดาววาสนาเนี่ยนะครับ ท่านเป็นคู่สมพลกันสำหรับลัคนาหรือว่าราศีอื่นอาจจะย่ำแย่แต่ว่าคุณเนี่ย นะครับกับมีเกาะบุญคุ้มกายอยู่นะครับอุปสรรคทั้งหลายแหล่จะกลับกลายมาเป็นเกาะบุญคุ้มครองตัวคุณเหนื่อยแค่ไหนขอให้สู้ขอให้ลุยนะครับให้ทำความดีต่อไปอย่าได้ท้อถอยเพราะปากของคนเพราะคำพูดของคนเส้นทางที่คุณได้เลือกแล้วจงศรัทธามันต่อไปไม่ต้องรีบนะครับแต่ขอให้ทำแล้วก็สม่ำเสมอก็พอใจเย็นๆอย่าตื่นเต้นกับสิ่งยั่วยุรั่วเราที่มันมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวความสำเร็จมันก็จะมาเองเดี๋ยวอะไรดีๆมันก็จะมีเข้ามาเองโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารเรื่องของคำพูดหรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆ ช่วงนี้ต้องรอบคอบนะครับเพราะถ้าคุณใจร้อนเนี่ยมันมีโอกาสพลาดแล้วก็เกิดเป็นประเด็นเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาได้อยู่นะ โดยเฉพาะ เนี่ย ช่วงครึ่งเดือนแรกนี่แหละครับจะพูดจะจาอะไรก็พยายามอ่อนน้อมเข้าไว้นะครับพูดให้เพราะนะครับจะโพสต์จะพิมพ์อะไรลงไปในสื่อโซเชียลก็ต้องคิดให้ดีๆเพราะอาจจะมีดราม่าตามมาแล้วมันจะส่งผลถึงในเรื่องของงานของคุณด้วยนะครับ เอาละในด้านการงานดาวการงานท่านเดินมาเป็นมหาจักรและก็ราชาโชคอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ ก็จะเป็นเดือนที่ ตัวคุณเองนั่นแหละก็จะมีความเหน็ดความเหนื่อยมากอยู่พอสมควรกับภาระหน้าที่หรือว่าสิ่งที่ต้องได้เคลียร์ได้จัดการให้มันเกิดความสำเร็จให้มันเสร็จสิ้นไปได้ในเดือนนี้นะครับกับภาระบางอย่างหรือว่าเป็นงานสำคัญที่อาจจะมีการผลักดันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีหรือว่ายังไม่สำเร็จ เดือนนี้แหละครับมันเป็นช่วงเวลานาทีทองที่ต้องเอาให้ได้เพราะมันเป็นช่วงเวลาของการปิดจ็อบแล้วก็ทำให้สำเร็จ เมื่อทั้งดาวการงานและดาววาสนาเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวดวงเดียวแล้วก็มีความเป็นมหาจักรคุณจึงจะมีความทุ่มเทมากดังตามตำราที่ท่านบอกมหาจักรนั้นก็คือการฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ก็ต้องบุกบ่าฝ่าฟันกันชงเฉงช่างหนักหนาเหนื่อยหนักน่ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ได้ดีใจนะครับก็สู้แล้วดีทุ่มเทแล้วก็จะสำเร็จนะครับต้องลำบากก่อนถึงจะได้ดี แต่ในทางกลับกันดาววาสนาและดาวการงานเองนะครับ ท่านก็ให้คุณด้วยเพราะว่ามันก็มีความเป็นราชาโชคติดเข้ามาด้วยดังตำราที่เขาว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องไปซื้อไปหาก็จะมาเองโอกาสจะมาหาถึงหน้าบ้านเลยนะขอแค่ประคับประคองให้ผ่านช่วงลมมรสุมนะครับโดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกเนี่ยเดี๋ยวเลยสักกลางๆเดือนผ่านไปแล้วจะมีคนมีอำนาจผู้มีมากบารมีมากชื่อเสียงมียศสูงนะครับหรือเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในระดับหนึ่งเลยขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยนะซึ่งคนคนนี้เขาพยายามที่จะ ไม่ออกหน้าออกตาหรอกแต่เขาสนับสนุนคุณอย่างลับๆมาโดยตลอดนั่นแหละที่ผ่านมาเขาพยายามนะแต่ว่าแรงเขาไม่พอมันมีแรงต้านค่อนข้างที่เยอะแต่เดือนนี้แหละเขาจะมาหนุนหลังให้นะครับ ใครที่เคยทำงานประจำอยู่ก็มีโอกาสจะได้ออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ หรือว่าได้หยิบจับทำอะไรขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอัน หรือใครที่มีกิจการอยู่แล้วนะครับ มันก็มีโอกาสจะได้ขยับขยายเติบโตค้าขายคล่อง มีลูกค้าแน่นเนืองนองโดยเฉพาะเลยกลางเดือนไปแล้วนะ ก็เป็นว่าการงานโดยรวมนั้นดีแทบจะตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเดือนที่ต้องทุ่มเท ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยกับภาระหน้าที่เหล่านี้อยู่ก็ตามแต่โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกที่อาจจะมี ภาระมีอุปสรรคจากปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ตามแต่ถึงกระนั้นก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกครับ แต้มบุญคุณก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็ขอให้ใจเย็นๆ แล้วก็สม่ำเสมอนะครับ เสมอต้นเสมอปลายอย่างที่ได้บอกก็พอ แต่ว่าช่วงประมาณกลางๆเดือนนะ ประมาณวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 เนี่ย ช่วงนี้งานอาจจะเป็นวุ่นๆอยู่นะครับ โดยเฉพาะงานที่ต้องมีการเจรจาหรือทำข้อตกลงอะไรบางอย่างกับคู่ค้าคู่สัญญาคู่เจรจาของตัวคุณเองนะครับ หรืออาจจะเป็นงานที่มันมีการดีลกันกับคนทางไกลกับงานต่างประเทศเหล่านี้นะครับ อาจจะต้องได้ใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการผลักดัน เพื่อที่ให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาแล้วให้เกิดมันผ่านไปได้นะครับ แล้วพอเลยกลางเดือนไปแล้วนะครับ ความสำเร็จและการลงตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะเริ่มมีทยอยเข้ามาในสภาวะของการงานเองก็ยังคงล้นมืออยู่นะครับ แต่ว่าความสำเร็จมันก็ยังมีเกิดขึ้นมาให้ได้เห็นมากกว่าช่วงต้นเดือนอยู่ แต่อย่างน้อยพอเลยเข้าปลายเดือนไปแล้วนะครับ มันก็มีความสบายอกสบายใจโล่งอกโล่งใจมากขึ้น ไม่กดดันเหมือนกับช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ยังมีโอกาสได้เดินทางบ่อยมากขึ้นด้วยในช่วงปลายเดือน เพราะว่าเรื่องของงานมีเข้ามานะครับ ส่วนประเด็นทางการเงินนั้นต้องบอกว่าตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ รายจ่ายเยอะมากนะ ดาวการเงินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศแล้วก็เล็งกับพระเสาร์คู่เสี้ยนหนามกัน โอ้ยนู่นนี่นั่น แต่ก็ ยังพอหาได้อยู่เพราะว่าดาวเจ้าชะตาน่ะนะครับก็ยังอยู่ในเรือนราบนะครับ ก็เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนที่ มีวุฒิภาวะนะครับ ก็มีคนสนับสนุนอยู่ มีผู้ใหญ่เขาเห็นความสามารถของคุณอยู่ ยิ่งเข้าสิงหามาแล้วนะ พระพุธดาวการงานและดาววาสนาก็เดินมาเป็นคู่ธาตุกับดาวการเงินก็คือพระศุกร์นะครับ ก็คือพุธกับศุกร์อยู่ด้วยกันท่านเป็นคู่ธาตุ ยิ่งจะมีช่องมีทางในการมองหาเรื่องของรายรับรายได้ช่องทางใหม่ๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งบางช่องทางเองมันก็อาจจะเป็นโครงการระยะสั้นเป็นงานระยะสั้นเข้ามา แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่จะมีเข้ามาในเดือนนี้นะครับ แต่ว่าครึ่งเดือนแรกอาจจะมีความวุ่นวือวุ่นวืออยู่กับรายจ่ายในเรื่องของ งานสังคมหรือภาษีทางหน้าตาอยู่นะครับ โดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่ 5 6 7 8 9 นะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเครือญาติหรือว่าคนในครอบครัวนี่แหละนะครับ ที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือในเรื่องของ การเงินการทองนะครับ หรือไม่ก็จะมาเบียดเบียนในเรื่องของผลประโยชน์ของคุณเกิดขึ้นมาในช่วงนี้ได้ หรือไม่อย่างนั้นมันก็จะมีมุมกุ้มอกกุ้มใจในเรื่องของเงินเงินทองทองเกิดขึ้นมาได้ เพราะว่ามีคนเข้ามาเบียดเบียนนะครับในช่วงเวลาดังกล่าว ก็ขอให้ดูดีๆก็แล้วกันนะครับ และการเงินเนี่ยจะพลิกกลับมาดีเอาอย่างต่อเนื่องในช่วงปลายเดือนนะครับ หรือตั้งแต่วันที่ 25 26 ไปแล้วเนี่ยนะครับ ดาวการเงินท่านจะถอยกลับไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภ ความตั้งใจความทุ่มเทในช่วงที่ผ่านมารางวัลมันจะมาออกให้เห็นในช่วงนี้แหละครับ หรือใครกำลังรอเงินอยู่ตามเงินอยู่ นึกว่าไม่น่าจะทันแล้วไม่น่าจะได้แล้ว ในช่วงปลายเดือนนี้แหละครับ มันจะได้มันจะทันมันจะมีเข้ามานะครับ และอีกประเด็นหนึ่งสุขภาพเป็นอีกหนึ่งประเด็นเป็นอีกหนึ่งหัวข้อเลยที่อยากจะให้ระมัดระวังให้มากนะครับ สิงหาคมนั้นบาปพระเคราะห์อย่างพระอังคารท่านจะเดินเข้ามาทับตัวแล้วก็เป็นมหาจักรด้วย แถมก็มีมุมเล็งให้โทษจากอีก2บาปพระเคราะห์ใหญ่อย่างเช่นพระเสาร์แล้วก็พระราหูที่ทำมุมเล็งไปหอกเข้าใส่นะครับ เดือนนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังอย่าประมาทนะครับ อุบัติเหตุความผิดพลาดการเจ็บป่วยนะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นได้โดยง่าย โดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่ 16 ถึง 20 นะครับ เป็นจังหวะของดาวย้ายให้ระมัดระวังสุขภาพให้ดี ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุผมมองว่าแต้มบุญคุณเองก็ยังทำงานอยู่ เพิ่มความระมัดระวังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รอบคอบให้มากขึ้นอีกสักนิด ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร โดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่ 16 ถึง 20 ช่วงนี้แหละมันช่วงที่ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ก็ไม่น่าจะเกิดเรื่องใดๆเกิดขึ้นมานะครับ ผมมองว่าอย่างนั้น ส่วนความรักนั้น ดาวปัตตนิเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ ส่วนดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนวินาศเล็งกับดาวปุตตะซึ่งเป็นคู่เสี้ยนหนามกันอยู่ในเรือนอริก็ต้องบอกตรงๆว่า ในมุมของการงานเองก็ดี ในมุมของการเงินเองก็มีความแคล้วคลาดแล้วก็กลับมาดี ส่วนความรักกลับยังจะเป็นประเด็นและเป็นปัญหาอยู่นะครับ พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักเสพสมมัวเมาจนสมสารแล้วก็อยู่ในเรือนวินาศด้วยนะครับสำหรับคนโสดนะ ก็อาจจะมีคนเข้ามาหาอยู่แหละ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะต่อกันติดยากอะ่ะ เหตุผลก็อาจจะมาจากประเด็นที่1คือสเปคคุณอาจจะสูงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ประเด็นที่2เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกลนะรู้จักกันผ่านสื่อโซเชียลอาจจะมีการคุยกันการสานสัมพันธ์การสื่อโซเชียลนะครับเวลาที่จะนัดมาพบมาเจอกันหรือว่ามาหากันมันอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรืออาจจะเป็นเรื่องยาก จุดนี้แหละมันจะทำให้สัมพันธ์นั้นพอไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็อาจจะไปต่อยากนะครับ ส่วนคนที่เคยมีแฟนเก่าหรือเคยมีคนคบคนคุยมาก่อนในช่วงนี้คนรักเก่าที่ว่าเคยคิดจะตัดใจกันไปแล้วอ่ะยังวนเวียนกลับมาทำให้ว้าวุ่นหัวใจอยู่นะ และที่สำคัญใจคุณเองก็ไม่เข้มแข็งพอด้วยล่ะครับ นะ บางครั้งก็เคยคิดที่ตัดใจกันไปแล้วล่ะแต่พอเขากลับมาทำดีด้วยใหม่ ใจมันก็กลับอ่อนไหวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นนะ หรือแม้แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ตามแต่นะครับให้ระมัดระวังให้ดีช่วงประมาณวันที่20 ถึง 25 ช่วงนี้ นะครับระมัดระวังปัญหาจุกจิกคนเก่าก็มาคนใหม่ก็มีโอ้ผมปวดสมองปวดประสาท ประคับประคองกันให้ดีนะครับประเด็นเรื่องหึงหวงมันจะมานะเกณฑ์สัมพันธ์ยังมั่นคงอยู่นะครับยังไม่ได้พรากจากกันไปไหนหรอกที่สำคัญ อยู่ที่ใจคุณนั่นแหละให้มันหนักแน่นสักนิดนึงนะพวกปัญหาเก่าๆมันเลยไม่จบสักทีนะมันโลเลก็ให้ระมัดระวังในช่วงเวลาดังกล่าวที่บอกก็แล้วกันประคับประคองความรักให้ดีนะครับเลือกคนไหนก็จริงๆจังๆหน่อยนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะครับการงานการเงินไม่มีปัญหาแคล้วคลาดปลอดภัยแต้มบุญท่านทำงานอยู่สวัสดีครับ